ทุ่งไชยคอฟฟี่นะคะวันนี้ I'm here come here to buy the two espresso. If you come to Sisaket along the way 4020 road, please try to drop this cafe ทุ่งไชยคาเฟ่ ก็เป็นร้านนะคะ ในตำบลทุ่งไชย ปักหมุดที่ Google Map หาได้ไม่ยากนะคะ ค้นหาได้ใน Google Map เนาะ แล้วก็มาตามถนนสาย 4020 นะคะ จะเจอบรรยากาศร้านนี้จะติดถนนเลยนะคะ แล้วก็มีสี่แยก ภายในร้านก็จะมีบริเวณนั่งนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ อยากให้ซื้อกลับบ้านเนาะ เป็นช่วงโควิดนะคะ บรรยากาศร้านก็จะมีมุมถ่ายรูปนะคะ นี่นะคะ มีซุ้มนะคะ มีป้าย แล้วก็มุมญี่ปุ่นนะคะ ดอกซากุระประดิษฐ์นะคะ เห็นไหมซากุระประดิษฐ์นะคะ ก็ท่านใดที่ผ่านมานะคะ ลองดูเลยนะคะ เดี๋ยวมาดาดิฉันซื้อเอสเปรสโซ่2แก้วนะคะ แล้วก็ใช้สิทธิ์เราชนะจะไปชำระเงินค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย see you again.